นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปูดำนำโชคค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็จะมาสรุปตัวเลขเนาะค่ะ แล้วก็จะมาให้ตัวเลขที่ทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือเอ่อเลขดอกบัวนะคะ เดี๋ยวมาเมืองดอกบัวเด้อ ไปดอกบัวได้เนาะค่ะ ไปดอกบัวได้ แต่มันจะเกี่ยวขอเกี่ยวกันนะรัฐบาลไทยอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปดอกบัว เพิ่นจะเน้นได้แค่นี้เนาะค่ะ เพิ่นเน้นให้ได้แค่นี้ ถ้าเขาเอามาเปลี่ยนของกูก็จะเป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เท่านั้นเด้อค่ะ ที่ไปดอกบัวนะคะ แล้วก็สามตัวท่านให้คือห้าแปดสามนะคะห้าแปดสามหรือ ค่ะห้าแปดสามเด้อถ้าเฮาตัดเนาะค่ะกับสามห้าห้าสามแปดห้าห้าแปดแต่เม็ดเดียวคือสามศูนย์ค่ะ ค่ะสำหรับดอกบัวนะคะที่ท่านให้ไปดอกบัวนะคะทุกคนถ้าเป็น เอฟ ซี แม่ครูก็จะรู้เนาะว่าดอกบัวของปู่นั้นคืออะไรเนาะค่ะอ่าคือเป็นหยังสามศูนย์ยังยังคือเก่าเนาะค่ะสามศูนย์เป็นหยังยังยังคือเก่าแม่ครูฝันดีแห้งค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าความฝันอีกอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่าจะเล่าความฝันเลยเนาะค่ะเพราะว่าเอ่อฝันน่าจะยาวอยู่นะคะประมาณก็ได้อยู่นะคลิปหนึ่งอยู่เนาะแต่ว่าฝันดีแห้งพ่อเอ่อเดี๋ยวแม่ครู่ก็จะโชว์ลอตเตอรี่ให้มึงพร้อมว่าแม่ครู่ซื้อตัวใดแน่คือได้ฝันดีจังสี่เนาะค่ะเมื่อวานนี่ก็ฝันว่าโบสถ์ใหม่เนาะค่ะโบสถ์ใหม่แม่ครู่ก็จะตีอยู่แค่สามศูนย์เนาะค่ะคือเก้าศูนย์สามหรือศูนย์เก้าสามเด้อโบสถ์ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเดี๋ยวแม่ครู่เขียนไว้อยู่ดอกค่ะแม่ครู่เขียนไว้แต่เฮามาเราตัวนี้ก่อนเนาะค่ะตัวนี้ก่อนเลขของปู่นะคะท่านจะย้ำเน้นมากๆนะคะ หนึ่งเก้าถ้าบ่มาจะเป็นเป็นสองเก้าเด้อค่ะสองเก้าแต่ว่าให้กลับหัวไว้แน่เด้อท่านผู้ชม ปู่เน้นที่เก้าและหนึ่งเนาะค่ะเก้าและหนึ่งเลขสี่ตัวเพิ่นจะให้มาเก้าหนึ่งศูนย์สามนะคะเก้าหนึ่งศูนย์สามซึ่งครบทุกตัวที่เพิ่นให้มานะคะแต่ตัวที่ท่านให้ชักลงมาคือแปดเนาะค่ะคือแปดเอ่อเลขเลขหลักแสนบ่ค่ะอ่าหลักหลักแสนคือแปด แปดมันจะเปลี่ยนได้ก็คือแปดหนึ่งกับแปดสองเท่านั้นคือเก่าเนาะค่ะแปดหนึ่งกับแปดสองแต่ตัวเน้นๆของปู่เด้อ ตัวเน้นๆของปู่ก็อยู่ในวงกลมก็อย่าให้หลุดนะคะก็ศูนย์หกนะคะศูนย์หก ศูนย์เก้าเด้อแต่ว่าแม่ครูเอ่อค่อนข้างที่จะมั่นใจเลขศูนย์นั่นคือเอ่อ ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกเนาะค่ะแล้วก็เป็นศูนย์ห้าเท่านั้นถ้าเป็นศูนย์ถ้าเป็นศูนย์เด้อค่ะ อันนี้คือเพิ่นไปดอกบัวเด้อ เลขปู่ให้เอาไปลบนะคะให้เอาไปลบ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เลยเมื่อคืนนี้เนาะค่ะแล้วก็เป็นเอ่อเป็นตัวเดียวกันกับที่ เฮาเฮาเอ่อบวงสรวงเนาะค่ะบวงสรวงหรือฉลององค์ปู่ปีที่สองนะคะปีที่สองเพิ่นให้มานั่นก็คือหกเก้าสองนะคะหกเก้าสองค่ะถ้าตัดสองตัวก็จะเป็น คือกลับหัวให้แล้วนะคะสองหกหกสองเอ่อเก้าสองสองเก้าจังสี่ก็ได้เนาะค่ะแต่สามตัวท่านให้มา หกเก้าสองเนาะค่ะนี่คือหกเก้าสองแต่ความฝันของแม่ครูนะคะความฝันของแม่ครูแม่ครูฝันแม่ครูก็ตีตีตามที่เอ่อภูมิเพิ่นให้เนาะค่ะตีตามที่ภูมิเพิ่นให้ ปู่เพิ่นให้แบบนี้ไหมค่ะให้แบบนี้สำหรับเลขตัวเอ่อนั่นเนาะเอ่อ คือถ้ามียศมีเกียรติล่ำมางามจะไปอยู่ไปอยู่ทางหน้านั่นนั่นก็คือหลักร้อยเนาะค่ะเอ่อไม่กลัวใครเนาะค่ะบ่บ่กลัวใครนั่นก็จะมีสามกับเก้าเนาะค่ะขี้อายก็จะเป็นหนึ่งกับศูนย์เนาะค่ะเอาของปูจะมาบอสำหรับของปูเนาะค่ะแต่ไปดอกบัวเนาะค่ะไปดอกบัวดีก็จะมีมีแค่ศูนย์ ศูนย์สามเนาะค่ะศูนย์สามท่านผู้ชมศูนย์สามหลับแม่ครู่ฝันดีอยู่เด้ ฝันดีมากๆเลยเนาะค่ะฝันดีเอ่อล่องเอา ไปเสี่ยงเมืองเนาะค่ะแต่เมื่อคืนนี้แม่ครู่ล่องเสี่ยงเมืองเนาะค่ะแม่ครู่ฝันดีแห้งค่ะฝันดีแห้งตัวนี้นะคะตัวนี้ของปูนะคะคือจะไปดอกบัวนะคะไปธกสออมสินแต่แม่ครู่บ่รู้ว่ามีบอนะคะธกสออมสินเนี่ยมีบอนะคะเอาเข้ามาสรุปตัวนี้ก่อนเนาะค่ะ เลขปู่นี่แม่ครูสังเกตว่าเพิ่นจะเน้นอยู่ที่หนึ่งและศูนย์และเก้าเนาะค่ะ อยู่ที่ศูนย์และหนึ่งและเก้าเนาะค่ะถ้าจะเป็นก็เป็นเก้าหนึ่งเนาะค่ะเก้าหนึ่ง แต่อย่าลืมกลับหัวเด้อเลขปู่ชอบกลับหัวนะคะให้หกเป็นเก้าให้เก้าเป็นหกยุงเสียนเนาะค่ะเอ่อศูนย์เนาะค่ะศูนย์นี่ แม่ครูจะตัดเลยค่ะตัดเลยศูนย์เก้าเนาะศูนย์เก้าแม่ครูว่าคงจะบ่มาอีกเนาะค่ะน่าจะเป็นศูนย์หกเนาะค่ะมันจะประหยัดต้นทุนเนาะค่ะแม่ครูตัดอ่าแม่ครูจะบ่เอาเลยศูนย์ ศูนย์เก้าแต่แม่ครูจะเอาศูนย์เก้าสามหรือเก้าศูนย์สามจังสี่เนาะค่ะถ้าแม่ครูเอาเนาะก็คือยังยังเลขเก้านี่แม่ครูก็จะไปเก้าหนึ่งเนาะค่ะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม คือถ้าเป็นเลขหกเนาะค่ะหกหนึ่งหกศูนย์ หกสามไปหอดหกสามถ้าเป็นเก้าแม่ครูก็หอด เก้าสามถ้าเป็นเจ็ดแม่ครูก็หอดเจ็ดสามจังเสียนเนาะค่ะก็จะเป็นเอ่อศูนย์เจ็ดศูนย์เอ่อศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามจังเสียนไหมคะแม่ครูหลุดหอดสามเท่านั้น ในในงวดนี้นะคะถ้าเกิดใคร มีตัวเลขในใจนะคะถ้าเป็นเป็นเก้าก็หอดสามนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นเจ็ดเนาะค่ะแม่ครูก็หลุดหอดสามเท่านั้นเนาะค่ะแม่ครูปู่บอกว่าตัวเลขมันจะออกกลางๆนะคะคือหมายถึงว่าจะมีตัวต่ำตัวหนึ่งแล้วก็ตัวสูงตัวหนึ่งเนาะค่ะอ่า ก็คืออ่าอย่างอย่างอย่างที่นี่เนาะค่ะเลขพี่น้องเนาะค่ะเลขพี่น้องปู่ให้แค่อ่า สี่สามตัวเดียวนะคะสี่สามตัวเดียวเลขพี่น้องนั่นก็คือเพิ่นให้มาแต่แรกๆเลยเนาะค่ะแต่ตัวเน้นที่ที่สังเกตดูเนาะค่ะที่ปู่เว้าดุเนาะค่ะที่ปู่เพิ่นเว้าดุนั่นก็คือสองเก้านะคะสองเก้า ที่เพิ่นเว้าเอ่อดุดุเลยเนาะค่ะสองเก้าที่เพิ่นให้เอ่อตัวเลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้สองเก้าเนาะค่ะ น้ำตาไหลแล้วท่านผู้ชม เอ่อแว่นตาตัวนี้บ่บ่ใส่บ่ได้ค่ะมันบ่ ค่ะเอ่อ ท่านจะพูดบ่อยๆนั่นก็คือสองเก้าแล้วก็ ศูนย์สามนะคะ สองเก้ากับศูนย์สามที่ปู่พูดบ่อยที่สุด นะคะที่ปู่พูดบ่อยที่สุดคือสองเก้าศูนย์สามนะคะแต่ถ้าเป็นเลขสามตัวแม่ครู่จะเอาตัวนั่นเลยนะคะเอาคือเก้าศูนย์สามเลยนะคะหรือว่าศูนย์เก้าสามแม่ครู่จะเอาตัวนี้เลยนะคะอาจจะมาบอนะคะ แล้วมาเมืองเนาะค่ะมาเมืองของคุณตาเนาะค่ะคุณตาเอ่อฟันมาแล้วเนาะค่ะคุณตาฟันมาแล้วนะคะ คุณตาฟันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แปดกับสามในหลักสิบเนาะค่ะแปดกับสามในหลักสิบเก้ากับหนึ่งค่ะเก้ากับหนึ่งเอ่ออยู่อยู่หลัก หน่วยเนาะค่ะอยู่อยู่หลักหน่วยแล้วเอ่อ ตัวรองนะคะคือสองเนาะค่ะตัวรองหมายถึงว่าสามบ่มาจะเป็นสองเนาะค่ะถ้าหนึ่งบ่มาก็จะเป็นหกเด้อท่านผู้ชมเอ่อที่ที่ เพิ่นให้มานะคะคือเอ่อให้มาตั้งแต่น่าจะวันที่สิบแปดได้แล้วเนาะค่ะเพิ่นให้ให้เฮามาเนาะค่ะเอ่อคือ ท่านจะให้มาสี่สี่ตัวนี้ก่อนเนาะค่ะสี่ตัวนี้ก่อนเพิ่นว่าอาจจะมีตัวเปลี่ยนแปลงเอ่อแต่เพิ่นบ่ทันได้เน้นเนาะค่ะแต่เพิ่นเน้นมาให้เฮาแล้วนั่นก็คือสามและหนึ่งเนาะค่ะตัวนี้เอ่องวดที่แล้วของคุณตามานะคะหลักหน่วยหลักสิบของคุณตามาเหมือนเดิมนะคะ สูตรเดินดีเนาะค่ะสูตรเดินดีของเพิ่นนะคะหลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะ แต่ระว่างเด้อระว่างของคุณตาน่ะ หลักหลักหน่วยเนาะค่ะหลักหน่วยชอบไปอยู่หลักสิบหลักสิบชอบไปอยู่หลักหน่วยจังซี่กะกะมีเนาะค่ะถ้าถ้าพระท่านแก่แล้วเนาะเออเพิ่นอาจจะเพิ่นก็คำนวณเพิ่นว่าแม่ครูจับเอาเด้อเพิ่นว่าจังซี่เนาะ แต่แปดเพิ่นว่า แปดนี่สิมีคู่ได้แปดห้าเพิ่นว่า แปดห้า แปดสอง แปดหกเท่านี้เพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นว่าเท่านี้แล้วก็แปดเออแปดหนึ่งแปดหนึ่งนี่คู่จังซี่ก็ได้เด้อเพิ่นบอกอันอันนี้คือเพิ่นเพิ่น ที่ที่คุยกับแม่ครูเนาะค่ะเพิ่นจะเพิ่นว่าแปดน่ะมันจะเป็นแปดหนึ่งเพิ่นว่าจังซี่แปดสองเอ่อแปดหกเพิ่นว่าจังซี่แล้วก็แปดห้าเนาะค่ะแต่ความเป็นไปได้น่ะถ้าเลขแปดมามันจะเป็นแปดหนึ่งเพิ่นว่าจังซี่แปดหนึ่งนี่โอกาสมากค่อนข้างสูงเพิ่นบอกเพิ่นบอกเด้อค่ะแต่ว่าคันเฮาจับเด้อค่ะเฮาจับมาจับแบบนี้เนาะค่ะแปดเก้าเก้าแปดเนาะค่ะเก้าสามสามเก้าเนาะค่ะ แล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งจังสี่เด้อท่านผู้ชมถ้าสามมอมากก็จะเป็นหกนะคะก็จะเป็นหกสามสามหกหกแปดแปดหกจังสี่เนาะค่ะเก้าสามเก้าสองสองเก้าจังสี่เนาะค่ะค่ะบ่มาสามเอ่อเฮาไล่เอาอยู่อยู่แค่นี้เนาะค่ะเอ่อ ไล่ไล่เอาแบบนี้เนาะค่ะแต่ว่าคุณตาไม่ไม่ค่อยจับคู่ให้นะคะเพิ่นจะให้ให้จังสี่เนาะค่ะแต่ว่าเอ่อ อ๋อลืมบอกข่าวท่านสึกแล้วนะคะเพิ่นสึกแล้วคุณตาสึกแล้วเด้อ ค่ะแล้วก็เอ่อ เพิ่นเพิ่นให้นี่เนาะค่ะเพิ่นให้เพิ่นว่าเดี๋ยวต่อไปบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาละละเพิ่นว่าจังซี่เนาะบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเฮ็ดบ่ไหวให้ลูกให้หลานเขาเฮ็ดสู่กินเพิ่นว่าเดี๋ยวคุณตาจะ เอ่อจับคู่ให้เพิ่นว่าจังซี่เริ่มตั้งแต่เอ่องวดงวดหน้านะคะเพิ่นจะจับให้ค่ะนี่นี่เด้อค่ะส่วนตัวเนาะค่ะแม่ครูเกิดวันที่สามกุมภาเนาะค่ะแม่ครูชอบศูนย์สามตัวเดียวเลยเนาะค่ะชอบศูนย์สามตัวเดียวนะคะถ้าถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือศูนย์หกเนาะค่ะศูนย์หกถ้าแม่ครูซื้อเด้อค่ะแม่ครูซื้อแม่ครูจะเอาเอ่อ หกศูนย์สามหรือว่าเก้าศูนย์สามจังสี่เลยเนาะค่ะเอาตามตามวันเกิดของเลยนะคะเพราะว่าวันที่หนึ่งเนาะค่ะก็เป็นเดือนกุมภากุมภาก็เป็นเดือนเกิดของแม่ครูเนาะค่ะครบรอบอ่าห้าสิบสองปีเนาะค่ะครบรอบห้าสิบสอง ห้าสิบสองคือห้าสิบสามนี่แหละค่ะ <laughs> ย่านเถ่าเนาะค่ะอ่าแม่ครูน่าจะประมาณห้าสอง ห้าสามเนาะค่ะจะอยู่ประมาณนี้เนาะอืมลองลองลบดูค่ะเอ่อ แม่ครู แม่ครูค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่ด้วยค่ะแล้วเลขสามตัวเนาะค่ะเลขสามตัวเอาให้ขึ้นการบ้านไปเรื่อยนะคะการบ้านของแม่ครูแม่ครูให้ศูนย์เอ่อเก้าศูนย์สามเลยนะคะเก้าศูนย์สามแล้วก็หกสองหกนะคะหกสองหก หก สองเก้านะคะหกสองเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งนะคะแล้วก็สองเจ็ดหนึ่งนะคะสองเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดศูนย์หกนะคะ อันนี้คือเลขสามตัวนะคะเลขสามตัวเลขสองตัวนะคะแม่ครูเอ่อจะจับแบบนี้นะคะจะจับเอ่อสังเกตมือเด้อ เอ่อจะมีแต่แถวนี้นะคะแถวนี้ ศูนย์สังเกตมือนี่เห็นบ่ค่ะเป็นเก้า เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามเนาะค่ะอ่านี่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามจังเสียนไหมค่ะอ่าอันนี้คือคือจับจับลักที่ที่จับมันจะจับกลับหัวเด้อค่ะเฉพาะเฉพาะอ่าสองแถวนี้เนาะค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะหก อ่าเก้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งจังสี่เนาะค่ะถ้าถ้าเป็นหนึ่งแม่ครูจะจับอยู่แค่แค่นี้จังสี่เนาะค่ะศูนย์ก็จะมีแค่นี้จังสี่เนาะสองกับสองเก้า สองหก สี่สองจังสี่เนาะค่ะอ่าเก้าสามอ่าหกสาม เจ็ดสามนี่เนาะค่ะแล้วก็สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่งเนาะค่ะแล้ว เลข ในวงของปู่นะคะเลขในวงของปู่นั่นก็คือสามหนึ่งทุกคนระวังเด้อค่ะเลขเลขอีหยังที่มันมันแปลกๆมันมักมันมักมาออกนะคะแต่เดี๋ยวแม่ครูจะไลฟ์สดอีกคลิปหนึ่งนะคะคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เดี๋ยวดู อี พี สองนะคะดูมึงถ้ามึง อี พี สองเพราะว่าแม่ครูจะเล่าความฝันให้ฟังค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ